นี่เข้าบ้านโพนทอง ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ผมช่องบ่าวโพนทองร้อยเอ็ด นี่เป็นทาง เข้าบ้านโพนทองน้อย นี่เป็นหมู่บ้านใหญ่โพนทองน้อยทางลอด ทางลอดทางรถสูง 4 เมตร ทีนี้ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเยอะก็คือไงข้างบนมีรางแล้ว รางรถไฟเข้ามา มาอัปเดตอีกจุดหนึ่งนะทุกคนทุกท่านอัปเดตการสร้างทางรถไฟ ของเส้นสายของบ้านโพนทองน้อย พาขึ้นไป เดี๋ยวพาเดินยาวเลยที่ พูดแหละมันคือต้นแต่ตั้งแต่ตรงมานี่แหละเรียนถึงนู่น นี่ไงทุกคน นู่นจุดข้างหน้าเนี่ยจุดหนึ่งนะเขาทำอยู่ เขาเริ่มวางเขาเรียง รางรถไฟแล้ว เรียงที่สูงอยู่ทุกคน พาอัปเดตอีกจุดหนึ่งทุกคน อัปเดตอีกจุดหนึ่ง โอ้ยอยู่ไกลๆนั่นน่ะคือ ตัวเจาะ เสาน่าจะเจาะคนเจาะเป็นใน รถเจาะหลุมหลุมเสาอะเจาะเสร็จก็จะทำให้ใช่ ทางข้ามแม่น้ำชีไงทุกคน ทางค่ายข้ามทางค่าย ทำคล้ายในเจาะแบบข้ามแม่น้ำชีทางไออำเภอเชียงขวัญทุกคน นี่คือบ้านโพนทองน้อยทุกคน นะ เดี๋ยวช่วงหลังสงกรานต์ ก็จะวางแล้วแต่ตรงนี้เขาน่าจะเร่งทำที่ว่าวางหินที่ผมไปถ่ายคลิปให้ตรงแบบคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายก็จะวางเอาหิน อะไรอะคอด อะไรเขาเรียกใช้หินแกรนิต มาวาง ก้อนใหญ่ ที่ว่าเขาเอาดิโม่เขาทดสอบแล้วว่าหินแข็งแรงรถเป็นสูง
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna Tough and wanna hate this, I'll always show up.
พาเดินยาวทุกคน นี่เดินพาเดินไปถึงนู่นเลยนู่น ตรงไอ้ตัวตอกปั้นจั่นข้างบนนู่นแหละนู่น ตรงเจาะหลุมมันอะ เนี่ย มาอัปเดตทุกคนได้ชมกัน นกพิราบมากินน้ำทุกคน เห็นไหม มีน้ำบ่อเดียวนี่แหละ เขาได้กินนะเนาะ นกพิราบนอนก็นอนวัดทุกคน เนี่ย พามาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน อันนี้ นี่ข้างสองข้างทางข้างในบ้านโพนทองน้อยทุกคน นี่รถผมจอดอยู่ใต้ข้างรถออกมานู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ นะรถบดเขาก็ บดเกตขี้หินเกตบุญเกตดิน เกตดินแล้วก็บดไปด้วยไง อีกจุดหนึ่งทุกคน มันก็ถึงว่าเลยเนาะ บริษัทย่อยออกมาเยอะไง ที่มารับเหมาไง เป็นจุดกี่กิโลกี่กิโลนะ ก็เป็นย่อยกันออกมาอีกทีนึง มาแบบไม่ขี่รถหรอกทุกคนนี่รางที่เขาวางนี่ไง เดินเอาทุกคน เดินเป็นกิโลกิโลเอา มันผมก็ถ่ายยังไม่ถึงตรงนี้นะนี่ตรงนี้มันนี่ทำใหม่ไง โอ้ยนกเอี้ยงมากินน้ำนี่เพิ่งทำใหม่ จุดนี้จุดตรงนี้ นี่จุดลอดของรถน่ะคน เป็นไหนสะพานลอดไอ้เป็นไหนที่ลอดรถ รถผ่านเข้าผ่านออกอ่ะ เนี่ย เป็นทางลอด นี่เราเอาไปสร้างนี่เลย ก็ไม่ใช่ก็ไม่แน่อาจเป็นทางน้ำก็ได้นะเห็นไหม เนี่ย เราไปงั้นแหละ เป็นทางนี้อ่ะ เนี่ย เดินพามาดู ดูรอบๆเนี่ยทุกคนเนี่ยถึงจุดนี้แหละ เอ๊ะเขาจะทำสะพานข้ามยาวหรือเปล่านะตรงนี้เนาะทางรถไฟนะเห็นไหมเนี่ย ยาวนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องทำยังไงอีกเนี่ยนะ เห็นไหมไม่ใช่ สั้นๆนะตรงนี้ระยะยาวนะ ยาวอย่างมากเลย เห็นไหม ทุกทีเลยหมามันเห่าทุกทีเลย มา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  ไปไปไปไหม มา ทักทายกับหมาคุยกับหมา <laughs> ไม่ทักมันก็เห่า ไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็เรียกอีเสืออย่างนี้ <laughs> ตัวคล้ายเสือ นี่เดี๋ยวพาขึ้นบนนี้ถ่ายคลิปตรงเขาไถอยู่ข้างล่างเกียดอยู่ข้างล่างทุกคนเกียดดินอยู่ข้างล่าง ข้างบนด้วย ตัวเจาะยังไม่ไปไหนเลยใช่ไหม ตรงเจาะตรงไอ้เจาะไอ้ตอหม้อสะพานที่จะข้ามไปสถานีอ่ะ ตรงที่จะเบี่ยงสะพานที่ข้ามสะพานข้ามทางรถ ตอนนี้ก็สิอยู่ตอนก่อน วิ่งทำเป็นจุดเป็นจุดไป แล้วก็สงกรานต์ไงอีกไม่เกิน2 อาทิตย์กว่าก็จะสงกรานต์นะคิดว่า2 นี้ก็10 กว่าวัน ไม่เกิน2 อาทิตย์กว่าแล้วในสงกรานต์ มาเด็ดอัปเดตอีกจุดหนึ่งให้คุณได้ชมกัน ไกลๆนี่คือ ตัวเจาะหลุม ของเสาเข็มคุณ มาอัปเดตตรงนี้คุณได้ชมก่อนเขาเขียนเขาไถอยู่เนี่ยเขาปรับเขาทำอะไรอยู่เนี่ย ก็จะทำถนนเหรอทุกคน ว่า ปรับเกียรติถนนให้ รถวิ่งได้ก็จะทำสะพานน่ะแหละสะพานทำตอบุงตอหม้ออะไรให้วิ่งได้นะเห็นไหม รถบด เกียรทางทำทางไง ปรับ นี่ นะ ปรับดินเนี่ยน้ำลดปรับดิน นะ ต้นไม้ อัดดินไว้แน่น อัดดินแน่นๆนะจุดนี้ทุกคน รถไถเกียรติใหม่อะเนี่ยตัวใหม่อะเนี่ยรถเกียรตัวเนี้ยตะกแตนแมงม้าเนี่ย ตัวสีขาวนี่ตัวใหม่ทุกคนเนี่ยผมว่า ยังเอี่ยมอ่องอยู่เลยเนี่ย เกียรแล้วบดเกียรแล้วบดไปด้วยไง ก็จะด้ำดินแล้วทุกคน เนี่ยมาเดี๋ยวนี้มาลงไว้ ทำเกียรเป็นทางไง เนี่ย นะ เห็นไหม หินแดงดีด้วยทุกคน พนักงานเขาก็ถ่ายคลิปเหมือนกันทุกคน <laughs> ก็ถ่ายคลิปเป็นคลิปเดียวอะไรเข้าไปแล้วนะก็ลงคลิปเขาก็มีคลิปเดียวคลิปอะไรเข้าไป ก็มีใบก็ใบแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวไง วิ่งกี่เที่ยวกี่เที่ยว ก็จะมีใบให้ไง กี่เที่ยวกี่เที่ยวก็จะมีใบให้ ดูตั้งหน่อยทุกคน โอ้สวยนะ ระบบสะเทือนนะทุกคนเขามีระบบสะเทือนด้วยล้อน่ะ เป็นระบบสะเทือน ไม่ใช่ธรรมดานะเห็นไหม สะเทือนนะปุ๊บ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 เลยไงสะเทือนถึงนี่เลยอะ กำลังปรับ ให้เต็มไง นี่มาคันแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหม หินบ่อดินอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้น่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละเนี่ยเห็นไหม ลุงก็อาจซื้อชาวบ้าน ดินก็อยากซื้อจากชาวบ้านมันอยู่ใกล้ๆเลย ก็คงจะจบคลิปอยู่ตรงนี้นะคุณทุกท่านก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองคนอีสานอีกสักหนึ่งช่องด้วยนะครับผม ก็อัปเดตการจัดการสร้างทางรถไฟจนเป็นจุดที่สำคัญของภายใน ของอำเภอโพนทองอ่ะของจังหวัดนี้คุณทุกท่านก็ฝากติดตามช่องบ่าวโพนทองคนอีสานสักหนึ่งช่องนะครับผมพูดผิดพูดพลาดประการใดผมก็ขอโทษขออภัยไปด้วยนะครับ ผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมฝาก ติดตามและชมคลิปยาวที่ช่องบ่าวโพนทองคนอีกด้วยนะครับผมก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปยาวช่องบ่าวโพนทองและคนติดตามทั้งใหม่ทั้งเก่าด้วยนะผมกราบสวัสดีนะครับผม